อย่าให้พวกมันเอาศิลาไปได้ อย่าทำเป็นอวดเก่งให้มันมากนัก ช่างเป็นพลังที่น่ากลัว เจ้านี่มันเป็นใครกัน ฝ่าบาทนี่ขอรับ
ดีมาก ไปกันเถอะ แล้วเจ้าสิ่งนี้มันใช้งานยังไงกันนะ พอมายืนจ้องศิลาหยานเทียนใกล้ๆแล้ว มันยิ่งอยากทำให้ข้าสัมผัสมันมากขึ้น
ศิลาหยานเทียนไม่เพียงแต่เป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถขัดเกลาอาวุธได้แล้ว แต่มันยังสามารถใช้ในการบำเพ็ญตนได้อีกด้วย พลังฟ้าดินที่บรรจุอยู่ในตัวของศิลานั้นมีมหาศาล ถ้าใครที่ได้ดูดซับมันละก็ คงจะบรรลุขั้นหลายขั้นเลยทีเดียว ศิลาหยานเทียนเป็นขององค์จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากล้ามากนะที่ทำแบบนี้ ฝ่าบาท เจ้าพวกนี้มันไล่ตามท่านมา ท่านจะให้ข้า
เอาตามที่เจ้าจะบอกข้านั่นแหละ จัดการพวกมันซะ
ตามบัญชาขอรับ วิชาเทวะคำรามหกพิภพ เรียบร้อยขอรับฝ่าบาท
ดีมาก
เดี๋ยวก่อน ศิลาหยานเทียนนั้นไม่เหมาะสมที่จะสัมผัสกับร่างกายของมนุษย์โดยตรง ไม่อย่างนั้นร่างกายจะถูกกัดเซาะโดยพลังฟ้าดินที่ถูกสะสมไว้ ฉินจุน เจ้ายังไม่แข็งแกร่งพอ ถ้าเจ้ายังขืนจับมันแล้วก็ เจ้าได้ตายแน่พลังปีศาจเหรอ จริงๆแล้วฟาบาซ่อนอะไรไว้ข้างในตัวของเขากันนะ พลังปีศาจนี้อีกแล้ว หรือว่าจะเป็นท่านผู้นั้น หรือว่าท่านผู้นั้นจะเลือกเจ้าฉินจุนจริงๆ
ณ นิกายศักดิ์สิทธิ์
ยินดีด้วยนะศิษย์น้อง
ซุนหลิน
พิธีบำเพ็ญเพียรวิญญาณจะเริ่มขึ้นแล้ว ทำไมเจ้ายังคงฝึกซ้อมอยู่อีกล่ะ แล้วพิธีสืบทอดจิตวิญญาณล่ะ ท่านจะมาขี้เกียจแบบนี้ไม่ได้นะ ยินดีด้วยนะศิษย์น้อง นิกายศักดิ์สิทธิ์กำลังจะจัดงานเลี้ยงสำหรับเหล่าอัจฉริยะ ทำไมเจ้าไม่มาเข้าร่วมกับข้าล่ะ ก็ข้าไม่สนใจสักหน่อย เจ้าไม่สนใจอะไรแบบนี้หรอ แล้วเจ้าได้ยินข่าวของพระราชวังเซินเจียงบ้างไหม ว่ากันว่ามีสิงโตลึกลับปรากฏตัว เพื่อขโมยศิลาหยานเทียน ทำให้แม่ทัพของพระราชวังบาดเจ็บแปดนายแน่ โชคเข้าข้างเจ้านะศิษย์น้อง พระราชวังเซินเจียงนั้นทรงพลังมาก เจ้านั้นไม่อาจจะรับมือได้ แต่ตอนนี้มีคนจัดการให้เจ้าแล้ว ดูเหมือนว่าข้าต้องขอบคุณสิงโตลึกลับนั่น งานเลี้ยงที่กำลังจะจัดขึ้น จะมีเหล่าอัจฉริยะเข้าร่วม และแน่นอนรวมถึงเหล่าผู้แข็งแกร่งจากพระราชวังเซินเจียงด้วย เจ้าแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าเจ้าจะไม่เข้าร่วมน่ะ งานจะจัดขึ้นเมื่อไหร่ อีกสามวัน ถ้าเจ้าจะเข้าร่วม ข้าจะไปรับเจ้านะ ตกลงไหม อืม อยากรู้จังว่าเขาจะทำอะไรอยู่นะ และเขาจะยังจำข้าได้อยู่ไหม ฉินจุน
ณเมฆลอยฟ้า ขอแสดงความยินดีกับ host ที่บรรลุระดับ เก้า ขั้นบรรลุเซียน สายเลือดของเทพปีศาจเพลิงโลกันที่อยู่ในตัว host ได้ดูดซับพลังฟ้าดินของศิลาหยานเทียนแล้ว ค่าพลังที่เหลือไม่สามารถทะลวงระดับต่อไปได้ แง่ละนะ ยิ่งระดับขั้นสูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องการพลังในการทะลวงมากเท่านั้น จากนี้ก็คงจะทะลวงขั้นยากขึ้นไปอีก หวังว่ารอบหน้าข้าจะสามารถทะลวงขั้นเซียนปัตตภีได้นะ นี่พวกเจ้าก็แบ่งไปบ้างสิ ข้าเอาเท่านี้แหละ
ข้าเกรงว่ามันคงจะไม่ดีมั้งขอรับ
ข้าได้ใช้ศิลาหยานเทียนเพื่อทะลวงขั้นแล้ว พวกเจ้าก็เอาส่วนที่เหลือไปเถอะ
ขอพระทัยขอรับฝ่าบาท เหมือนว่านิกายศักดิ์สิทธิ์จะอยู่ข้างหน้าแล้วเพคะ
นั่นน่ะเหรอ นิกายศักดิ์สิทธิ์ในที่สุดข้าก็มาถึง เหมือนว่านิกายศักดิ์สิทธิ์จะมีอาคมป้องกันอยู่
ฝ่าบาท พวกเราจะทำลายอาคมเข้าไป หรือจะเข้าทางประตูหน้าดีขอรับ
แน่นอนว่าพวกเราจะเข้าทางประตูหน้า พวกเราต้องทำตัวให้ปกติเข้าไว้ ถ้าเจ้าไม่อยากโดนมองว่าเป็นคนไม่ดี เจ้าก็ต้องระวังตัวให้มากๆนะ
ขอรับ นี่นี่พวกเจ้าได้ข่าวบ้างไหม ว่ามีสิงโตลึกลับใช้ทักษะคำราม จนทำให้คนของพระราชวังเซินเจียงได้รับบาดเจ็บหนักข้าก็ได้ยินมานะ ว่ากันว่าสิงโตตนนั้น คือสิงโตเก้าหัวหยวนเซิงซึ่งตอนนี้กำลังรับใช้จักรพรรดิฉินอยู่ แต่ข้าก็ไม่รู้ว่าข่าวนี้เท็จจริงแค่ไหนกัน ไม่รู้ว่าจักรพรรดิฉินจะมาถึงเมื่อไหร่ เฮ้อจักรพรรดิฉินก็งั้นๆแหละ ก็แค่จักรพรรดิของอาณาจักรเล็กๆ คงไม่มีน้ำยาทำอะไรหรอก ไอ้พวกสามัญชนทั้งหลาย ทำไมยังไม่หลบทางให้ข้าผู้นี้อีก พยัคฆ์เพลิงที่มีดวงตาสีเขียว เขาคือบุตรชายคนสุดท้องของเจ้าเมืองฉือเทียนโย่ นี่เจ้าไม่รู้จักข้างั้นเหรอ ช่างเป็นผู้หญิงที่งดงามอะไรเช่นนี้ งามกว่าเฉิงจีอีก นางต้องเป็นของข้า นี่หนวกหูชะมัด เจ้าเด็กเวร เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร ทำไมข้าต้องรู้จักเจ้าด้วยล่ะ
เข้ามาเลย
รถหาที่ตายเองนะ รับนี่ไปซะ นั่นมันชื่อเทียนโย่บุตรชายคนสุดท้องของเจ้าเมืองเชียวนะ แต่เขากลับถูกปัดออกไปง่ายๆแบบนั้นเลยเหรอ เกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดท่านเจ้าเมืองรู้เรื่องแล้วก็ คงจะไม่สบอารมณ์เป็นแน่
ทำไมเจ้ายังไม่ปล่อยให้พวกข้าผ่านเข้าไปอีกล่ะ
นั่นมันป้ายหยกของท่านจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ เชิญเลยขอรับ ฝ่าบาท พวกเราจะไปไหนกันต่อหรือขอรับ
เข้าไปจองที่พักในโรงเตี๊ยมก่อนก็แล้วกัน เถ้าแก่ขอห้องที่แพงที่สุดสำหรับสี่คน หืม
เหมือนว่าข้า
เหมือนว่าข้า
จะเคยเจอคนคนนี้มาก่อนเลยแฮะ
จะเคยเจอคนคนนี้มาก่อนเลยแฮะ
To get away, to see you again, see you again.